5 สัญญาณที่บ่งบอกว่าชีวิตของคุณกำลังจะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ บางครั้งในชีวิตที่รู้สึกว่าทุกสิ่งอาจผิดพลาดได้ แต่ไม่ว่าคุณจะพยายามแค่ไหนก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรได้ผล ไม่ว่าคุณจะมองไปทางไหนทุกอย่างก็พังทลายลงเรื่อยๆ และคุณรู้สึกหมดหนทางอย่างยิ่ง แต่สิ่งที่คุณอาจไม่รู้ก็คือช่วงเวลาที่เลวร้ายเหล่านี้กำลังส่งสัญญาณถึงความจริงที่ว่าคุณกำลังจะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต นั่นคือสิ่งที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง มันไม่ได้สวยงามและน่าทึ่งเสมอไป แต่ท้ายที่สุดแล้วมันจำเป็นสำหรับการเติบโต เมื่อคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณวุ่นวายและสูญเสียการควบคุม นั่นเป็นเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างค่อยๆลงตัว ทำให้เกิดการประสานกันอย่างลงตัวกับความปรารถนาและความหลงใหลที่แท้จริงของคุณ เรามาดูกันว่าสัญญาณที่ชีวิตของคุณกำลังเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และสำคัญคืออะไร 1. สิ่งที่คุณเคยสนใจมาก่อนจงอย่าทำอีกต่อไป ทุกสิ่งที่คุณเคยคิดว่าสำคัญสำหรับคุณ และหากปราศจากสิ่งที่คุณรู้สึกว่าไม่สมบูรณ์ คุณก็จะไม่มีความหมายอีกต่อไป สิ่งเหล่านั้นอาจเคยทำให้คุณมีความสุขมาก่อน แต่ตอนนี้มันไม่ดึงดูดใจคุณเหมือนเดิมแล้ว คุณจะพบว่าตัวเองเริ่มรำคาญกับสิ่งเล็กๆน้อยๆไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อคุณผ่านสิ่งนี้ไปได้นะคะ ให้ถือว่าเป็นสัญญาณว่าคุณจะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต คุณอาจไม่ทราบแน่ชัดว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อใด แต่มันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ก่อนที่ชีวิตใหญ่โตจะเปลี่ยนแปลง คุณจะต้องผ่านช่วงของการคิดลบอย่างท่วมท้น แต่อย่าลืมอดทนไว้ก่อนนะคะ เพราะสิ่งต่างๆกำลังจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ 2. คุณรู้สึกเหมือนไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ เมื่อคุณรู้สึกหลงทางในชีวิตและไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ ให้ถือว่าเป็นสัญญาณว่าชีวิตของคุณกำลังเปลี่ยนแปลง อย่างที่พวกเขาพูดกันว่าวิธีที่ดีที่สุดในการค้นหาตัวเองคือการสูญเสียตัวเองค่ะ แม้ว่าสิ่งนี้จะฟังดูไร้สาระ แต่มันก็มีความจริงอย่างมากมายอยู่เบื้องหลังคำพูดที่ลึกซึ้งเหล่านี้ คุณรู้สึกหลงทางเพราะคุณไม่รู้ถึงทิศทางของชีวิต และด้วยเหตุนี้คุณจึงไม่รู้สึกปรารถนา และเมื่อคุณรู้สึกไม่มีความปรารถนาในตัวเอง นั่นคือเวลาที่จิตวิญญาณของคุณกำลังพยายามพูดกับคุณ และสิ่งที่คุณต้องทำก็คือฟังนะคะ สิ่งต่างๆอาจดูเหมือนอยู่นอกเหนือการควบคุมของคุณ แต่นี่คือเวลาที่จักรวาลกำลังทำงานเพื่อสร้างเส้นทางใหม่ให้กับคุณ ซึ่งเป็นเส้นทางที่มีไว้สำหรับคุณเสมอ เพื่อให้คุณบรรลุวัตถุประสงค์ที่แท้จริง บางครั้งสิ่งสำคัญคือต้องผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และทำให้ร่างกายจิตใจจิตวิญญาณและหัวใจของคุณประสานกันอย่างสมบูรณ์แบบ 3. ระยะฟักตัว เมื่อคุณเป็นผู้ใหญ่มีหลาย ๆ ครั้งที่คุณมีสิ่งต่างๆ มากมายเกิดขึ้นในชีวิต เช่นการไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆ การวางแผนกับครอบครัว หรือแม้แต่การไปเที่ยว แต่หลังจากจุดหนึ่งทั้งหมดนี้จะเริ่มรู้สึกล้นหลาม และคุณพบว่ามันยากที่จะตามให้ทัน ในทางกลับกันมีหลายครั้งที่คุณโดดเดี่ยว คิดใคร่ครวญอย่างลึกซึ้งและถึงขั้นมีช่วงที่คุณรู้สึกมืดมนและหดหู่ ประเด็นก็คือทุกคนรวมทั้งคุณนะคะ ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่แตกต่างกันไป ซึ่งจะช่วยให้คุณกำหนดมุมมองที่แน่นอนเกี่ยวกับโลกที่คุณอาศัยอยู่ ช่วงเวลาทั้งหมดที่คุณใช้ในการใคร่ครวญ คุณกำลังทำงานเพื่อการเติบโตทางจิตวิญญาณ จิตใจและอารมณ์ของคุณ ช่วยให้คุณได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ และเปิดโลกให้กว้างขึ้น ทันทีที่คุณออกจากระยะฟักตัวคุณจะเกิดใหม่ นี่หมายความว่าคุณให้เวลาเพื่อเติมพลังงานและแบตเตอรี่ จงหยุดพักและคิดถึงผู้คนและสิ่งต่างๆ รอบตัวคุณ เพื่อที่คุณจะได้เริ่มต้นเส้นทางของชีวิตที่ดีขึ้นและเติมเต็มมากขึ้น 4. คุณรู้สึกถึงอารมณ์ทุกประเภทในคราวเดียว นี่เป็นหนึ่งในสัญญาณสำคัญที่ชีวิตกำลังเปลี่ยนแปลง เมื่อคุณออกจากระยะฟักตัว คุณจะมีเป้าหมายใหม่ในชีวิต และคุณควรทำอย่างไรต่อไป เมื่อใดก็ตามนะคะ ที่คุณต้องเผชิญกับบางอย่างที่น่าตื่นเต้นและน่ากลัวในเวลาเดียวกัน คุณควรไปหามัน หากคุณรู้สึกว่าโมเมนตัมกำลังเพิ่มขึ้น และมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น คุณควรเชื่อมั่นอย่างก้าวกระโดด คุณอาจรู้สึกไม่แน่ใจเพราะไม่รู้ว่าจะคาดหวังอะไร แต่ลึกๆข้างในแล้ว หากคุณรู้สึกว่ากำลังไปในทิศทางที่ถูกต้อง และอยากรู้ว่าเส้นชัยจะเป็นอย่างไร ให้ก้าวต่อไปค่ะ เมื่อคุณรู้สึกกลัว วิตกกังวล ตื่นเต้น มีแรงบันดาลใจ และมั่นใจในเวลาเดียวกัน จงรับรู้ว่าชีวิตของคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ พลังของคุณค่อยๆประสานกันอย่างช้าๆและมั่นคง ขณะที่ผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดค่อยๆลงตัว จำเป็นอย่างยิ่งที่คุณจะต้องเปิดใจกว้างพอที่จะตัดสินและสำรวจเส้นทางเหล่านี้ ก่อนที่คุณจะเลือกเส้นทางสุดท้าย แต่ไม่ว่าคุณจะทำอะไรจงอดทน และพยายามไหลไปกับกระแสเสมอ ช่วงเวลาดีๆ อยู่ออกห่างไปเพียงสัมผัสเดียว 5. ความบังเอิญทุกที่ที่คุณไป ความบังเอิญเป็นสัญญาณที่จักรวาลบอกคุณว่าคุณมาถูกทางแล้ว และอารมณ์ความคิดและการกระทำของคุณ สอดคล้องกับตัวตนที่สูงกว่าของคุณอย่างสมบูรณ์แบบ ยกตัวอย่างนะคะ เมื่อคุณรู้ว่าคุณกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต คุณจะเริ่มสังเกตเห็นเลข 5 ทุกที่ที่คุณไป เลข 5 จะหมายถึงความจำเป็นในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆรอบตัวคุณ เพื่อให้การเปลี่ยนแปลงของคุณเสร็จสมบูรณ์อย่างสมบูรณ์แบบ โปรดจำไว้เสมอว่าอย่ามองว่าการเปลี่ยนแปลงใดๆเป็นเพียงแง่ลบหรือบวก บางครั้งการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เพราะว่ามันตั้งใจที่จะเกิดขึ้น และคุณไม่สามารถทำอะไรเพื่อหยุดสิ่งนั้นได้เลย คุณอาจไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เสมอไป แต่มั่นใจได้ว่าการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ จะช่วยผลักดันคุณไปสู่การเป็นคนที่คุณถูกกำหนดไว้อย่างแท้จริง